พอดีเราไปเจอเมาส์อยู่ตัวหนึ่งเจออีกแล้ว ที่ว้าวมากๆ แอบเอาไปให้viperdemon ได้ลองถึงกับพูดว่า
ต้องกลับไปเปลี่ยนแหละเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ดีกว่า
มันคือ Lamzu Atlantis OG V2 4K แม่ชื่อโคตรยาว 4K นี่มันมีภาพให้ดูเหรอ ไม่ใช่ นี่เขาเป็นเมาส์ gaming รุ่นเรือธง ที่ต้องบอกเลยว่าโหดกว่าเมาส์ gaming ในตลาดหลาย ๆ ตัว อาจจะเรียกได้ว่าเป็น super light killer เพราะว่าอย่างน้ำหนักเขาเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 55 กรัมเท่านั้นเองสะบัดง่าย เพราะงั้นใครเป็นสาย FPS เนี่ยจะต้องบอกว่าใช่เลย สวิตช์ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น Huano Blue กดได้ 80 ล้านคลิก ให้ใช้ไปยันแก่เลยปะเนี่ย ฝั่งเซนเซอร์จะเป็น PixArt 3395 ตัวเดียวกับเมาส์รุ่นเรือธงหลาย ๆ ค่าย และอย่าง DPI เขาจะปรับได้ถึง 26,000 เลย โอ้แจ่มแมว และที่ชื่อเขามี 4K เพราะเขาใช้ชิป Nordic 52840 ทำให้รองรับ Report Rate เนี่ยได้เสถียรสูงถึง 4,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียว
เป็นทรงเมาส์ที่ใช่ครับผมใช้เมาส์ทรงนี้อยู่แล้วนะครับ Lamzu ทำออกมาได้เบา tap tap อะไรเงี้ยหันเร็วๆก็ไม่หลอนนะครับ
ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเมาส์ค่าเมาส์เฮิร์ตมันจะอยู่ที่ 1,000 แต่พอเนี้ยมันเป็น 4,000 เฮิร์ตมันก็จะ smooth กว่า
เจ๋งขนาดนี้ไม่จัดได้ยังไง แค่ 4,290 ในเว็บ mercular